สวัสดีครับ งานผมได้ เกริ่น บอกไป หลายคลิปแล้วนะครับ เกี่ยวกับ การ เปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัย เปลี่ยนระบบเปลี่ยนระบอบเปลี่ยน mindset เปลี่ยนจิตวิญญาณใหม่ ที่เราจะประกาศต่อเวทีโลก ด้วย สี่ แพลตฟอร์มนั่นเอง นะ ก็ไปดูในคลิปอื่นๆสำหรับคลิปนี้จะพูดถึงเรื่องที่ กำลังเป็นกระแส นะฮะเช่นเรื่องของ เงิน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็แลนบริดจ์ นะฮะ เอาสองเรื่องนี้ เขาเรียกว่า สามารถทำให้คนไทยนั้น ตื่น ตื่นมา พบทางเลือกใหม่ ที่ มั่งคั่งสูง มั่งคั่งสูง เป็นเส้นทางที่ไม่มีใครเคยนำเสนอ นะ เพราะว่างานผมเป็นงาน งานใหม่ที่โลกไม่เคยเจอเคยเจอ นะ ไม่เคยเจอไม่เคยเจอเป็นสิ่งใหม่ที่ต้องอุบัติขึ้น เพื่อ ให้ประเทศไทยเป็นประเทศไทยตัวจริงนั่นเอง เพราะฉะนั้นคนไทยที่ เป็นอยู่ทุกทุกวันเนี้ย ผมจึงเรียกว่าคนไทยตัวปลอม เพราะว่าคนไทยยัง ดำเนินไปตาม สาย หรือแนวทาง รัฐธรรมนูญเผด็จการ มาถึง ยี่สิบ ฉบับ แล้วยังจะเดินต่อไป อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญ กันต่อไป ในขณะที่ผมสร้าง เส้นทางเดินใหม่ ที่ดีกว่ารัฐธรรมนูญ สายเผด็จการ <coughs> เรียกว่าเป็นสาย มาตรฐานใหม่ของโลกที่ประเทศไทยจะประกาศต่อเวทีโลก ดังนั้นเรื่องใหม่ที่ผมนำเสนอเนี่ย เป็นเรื่องธรรมดาที่ คนทั่วไปฟังแล้วงง แล้วก็ไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยสนใจทั้งงงทั้งมึนแล้วจะต้อง ทำใจยอมรับเนี่ย เป็นเรื่องที่ คนไทยปรับตัวได้ยาก ดังนั้นจึงมาพูดเรื่องที่กำลังเป็นกระแสอยู่ นะเป็นกระแสอยู่เพื่อประชาชนชาวไทยจะได้ เข้าใจงานที่ผมทำเสนออยู่นี่มัน คืออะไร นะครับ อย่างเช่นเรื่องเงิน หนึ่งหมื่น ที่ประชาชนจะได้เนี่ย กับเรื่องแลนบิด สองเรื่องนี้ หรือจะบวกหรือจะเพิ่มมาเป็น เรื่อง เกษตรก็ได้ ก็เกี่ยวข้องกันกับประชาชนเหมือนกัน ที่ต่อไปชาวนาชาวสวนชาวไร่ไม่ต้องทำนา ทำสวนทำไร่แล้ว ทุกๆเดือนจะมีเงินมาเองโดยอัตโนมัติถ้าทำไม่ได้ทำงานเลยแต่มีเงิน แล้วเงินที่ได้มามีหน้าที่เอาไปเที่ยวไปกิน สวยสุขอย่างเดียว ฟังดู ฟังดูมันไม่ make sense ทำดูมันเหมือนกับ พูดเพ้อเจ้อไปเรื่อยเปื่อย นะ แต่ว่างานผมเป็นงานที่ สร้างมาตรฐานใหม่ไงมันไม่อยู่ในมาตรฐานที่ท่านรู้จัก มันเป็นมาตรฐานใหม่ ที่ท่านจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวแล้วก็เอาไปใช้ไอ้ตรงเนี้ย ที่ต้องมาคุยกันเนี่ยนะ เพราะนั้น ก็ต้องบอกประชาชนทั้งหลายว่าท่านที่มีบัตรประชาชนนะ ทุกคนที่มีบัตรประชาชนอายุสิบแปดปีขึ้นไปเนี่ย ผมใช้คำว่าปฏิเสธไม่ได้เลยนะงานผม ปฏิเสธไม่ได้ เพราะมันเป็นความมั่งคั่ง สูงของประชาชน ผลประโยชน์ที่ท่านได้มากมหาศาล มากกว่าพรรคการเมืองให้มากกว่ารัฐบาลใดๆจะให้ท่าน เพียงประโยคนี้ท่านก็ควรที่จะต้องนั่งดูนั่งฟังกันแล้วล่ะ เพราะมันมากกว่าพรรคการเมืองมากกว่ารัฐบาลใด ดังนั้นประชาชนจึงไม่จำเป็นต้องไปนั่งฟังนั่งติดตามนั่งดูรัฐบาลทำงานทำงานนะคือพูดง่าย ไม่ต้องไปดูไปสนใจเลย ไม่ต้องสนใจเลยควรจะมาสนใจงานที่ผม นำเสนอท่านเนี่ยเพราะมันเป็น เส้นทางเดินวิถีชีวิตและความมั่งคั่งของท่าน อันแท้จริงอันแท้จริง ที่ท่านมองข้าม มองข้ามก็โดยการทำงานเช้าไปเย็นกลับเดือนหนึ่งที่ได้กินได้เงินเดือนมาก็ กินเดือนชนเดือนเท่านั้นเอง เออแล้วก็นั่งดูเขาเล่นเกมการเมืองน้ำเน่าต่อไป แค่นั้นแค่นั้นเองมีแค่นั้น ไม่มีประโยชน์อะไรเลย นั่งดูเขาเล่นเกมการเมือง นะทุกวัน นะแล้วก็ทำงานเหนื่อยเช้าไปเย็นกลับ ทุกวัน แล้วมีสภาพเป็นทาสไม่ใช่คนไทย ดังนั้นท่านเรียกตัวเองเป็นคนไทยไม่ได้เพราะฉะนั้นทุกคนไทยที่อายุสิบแปดปี ขึ้นไปนะ จึงต้อง ดูงานผมเนี่ย ไม่ใช่ผม มาบังคับนะครับ แต่ว่า เราไม่รู้ตัวว่าหลงทาง อยู่ในเส้นทางที่รัฐธรรมนูญลิขิตและรัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญสายเผด็จการนะแล้วท่านจะอยู่ไปทำไม ฮะ ท่านจะอยู่กับรัฐธรรมนูญสายเผด็จการซึ่งเป็นสายที่ผิด เป็นสายที่ไม่ควรใช้กับประเทศไทย ก็เพราะรัฐธรรมนูญนี่แหละ มันทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศไทยตัวปลอม โดยท่านไม่รู้ตัว นะแล้วท่านก็เป็นคนไทยตัวปลอมด้วย ทุกทุกท่านก็อาจจะเถียงกลับโอ้ยก็อยู่สบายกว่าประเทศอื่น อยู่สบายดีโอ้ยอย่างนี้ ให้ความสบายความเจริญความทันสมัยเนี่ย ไม่ใช่ของท่านนะครับ ประเทศที่ คือประเทศมันเจริญโดยวัตถุ และมันไม่ใช่ของท่าน ท่านมีหน้าที่อย่างเดียวไปทำงานเหนื่อยยากลำบากได้เงินมาก็กินเดือนเดือนนั่นคือตัวจริงของท่าน ทั้งประเทศ หาเงินกันหนี้ก็เต็มไปหมด นั่นคือตัวจริงนั่นคือความมั่งคั่งที่ท่านพบเจอซึ่งเรียกเป็นความมั่งคั่งไม่ได้เป็นความล้มเหลวของรัฐบาล ของรัฐธรรมนูญด้วย เพราะรัฐธรรมนูญเป็นรัฐธรรมนูญสายเผด็จการเนี่ย รัฐธรรมนูญสายเผด็จการรัฐธรรมนูญเพื่อนายทุน เพราะนั้นนายทุนนี่จะเข้ามาเอาอำนาจรัฐมาเป็นตัวพรรคการเมืองการเมืองท่านก็ไปเลือกเขา ก็เท่ากับท่านไปเลือก ให้เขารวยๆต่อไปแล้วท่านเป็นคนจนๆต่อไป ท่านทำร้ายตัวเองโดยไม่รู้ตัวเข้าใจผมพูดประโยคนี้ไหมครับ ท่านทำร้ายตัวเองแล้วทำทำทำลายโอกาสลูกหลานที่จะมั่งคั่ง ก็ไม่มี ลูกหลานก็ พ่อแม่ก็หมดสภาพเป็นจนเป็นคนจนนะไม่ใช่คนไทยจริงเป็นทาสลูกหลานก็ต้องเป็นทาสต่อไป เป็นทาสยุคใหม่ในยุค เอ ไอ ไอ้อย่างนี้ไม่สง่างามที่ท่านจะ ส่งมอบให้กับเด็กเขาลูกหลานแล้ว เพราะนั้นท่านจะต้อง พลิกตัวเองใหม่ปรับตัวเองใหม่ยกระดับอัปเกรดตัวเองใหม่หมด แล้วงานผมเป็นทีมงานมาปฏิวัติคนไทยพูดง่ายๆ พูดตรงๆง่ายๆคืองานปฏิวัติคนไทยนี่แหละครับ ปฏิวัติให้เป็นคนไทยตัวจริง นะที่เป็น รัฐบาลตลอดกาลแล้วก็มีทุนสำรองคนละสิบล้านยี่สิบล้าน ซึ่งเป็นความมั่งคั่งที่แท้จริงที่ท่านจะได้กันทุกๆคน ใช้คำว่าทุกๆคน ทุกคนจะต้องได้สิบล้านหรือยี่สิบล้าน ประโยคนี้ท่านฟังไม่ผิดที่ผมพูดเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจึง ต้องบอกและเตือนท่านทั้งหลายว่า ทุกคนต้องดูงานของผมดูคลิปของผม ปฏิเสธไม่ได้ปฏิเสธท่านตกยุคเลยท่านไม่ลงทะเบียนไม่สมัครตก หลุดเหมือนหลุดสำรวจอะ จะเป็นความ ไม่มั่นคงของท่าน อย่างน่าเสียดาย ท่านจะต้องรีบสมัครรีบลง ไม่ตกยุค นะ ซึ่ง การพูดเนี่ยของผมมันไม่ได้พูดในนามของรัฐบาล แต่พูดของในนามผู้รู้ผู้มาปลดปล่อยท่าน ให้เป็นคนไทยตัวจริง ไปพบความมั่งคั่งอันแท้จริง ซึ่งมากกว่ารัฐบาลใดๆจะมอบให้กับท่านเป็นสิบเท่า เป็นสิบเท่า นะ ฟังผมพูดมาเยอะมาแยะแล้วก็คงจะ ถ้าฟังภาษารู้เรื่องอ่ะก็คงจะรู้ว่าเอานี่มัน งานที่มาทำประโยชน์ให้ประชาชนอย่างแท้จริงเลย นะครับ เพราะว่าไม่มีรัฐบาลไหนมาพูดแบบนี้ และไม่มีใครหน่วยงานไหนองค์กรใดหรือม็อบม็อบไหน อะไรไม่มีอย่างนี้นะเพราะนั้นมีเฉพาะ บุคคลที่เป็นผู้รู้เท่านั้นเองที่มาพูด ผมมาประกาศตัวเป็นผู้รู้เลย ผู้รู้เป็นผู้บรรลุการใช้อำนาจธิปไตยที่ท่านมีแต่ท่านใช้ไม่เป็น ท่านจึงไม่ได้พบความมั่งคั่ง จึงไม่ได้พบประโยชน์สูงสุดมหาศาลที่ควรจะได้ก็ไม่ได้ ท่านจึงไม่ได้สร้างโอกาสดีๆให้กับลูกหลาน กลับทำตัวเป็นทาส ให้ลูกหลานเห็น แล้วก็ส่งมอบความเป็นทาสให้ลูกหลานต่อไป เด็กรุ่นใหม่มันก็ทำอะไรไม่ได้พ่อแม่เป็นทาสไปซะแล้ว เข้าใจประโยคที่ผมพูดสื่อความหมายกับไปยังคนไทย ทุกคน หรือยัง สื่อไปยังเด็กอายุสิบแปดปีขึ้นไปอ่ะดังนั้นเด็กสิบแปดปีนี่ก็ไม่ต้อง ไปฟัง ผู้หลักผู้ใหญ่ตัดสินแล้วเด็กสิบแปดปีก็ตัดสินได้แล้วถ้าเผื่อว่าฟังผมฟังภาษาไทยรู้เรื่องนะเออ เพราะนั้นงานผมเป็นงานที่ทุกคน ทุกคนนะฮะ ต้องฟังต้องดูคลิปผม เหตุที่ต้องดูต้องฟัง ก็เพราะว่า ประเทศมันหลงทางมาเก้าสิบปี มันนานมาก เก้าสิบปี นานมาก ผม ให้ท่านใช้เวลาแค่ เก้าวันอ่ะเก้าวันเทียบเก้าสิบปีกับเก้าวัน เก้าวันนั่งดูคลิปผม นะ วันละสองชั่วโมงเก้าสองสิบแปด สิบแปดชั่วโมงเนี่ยท่านก็จะกลายเป็นโสดาบันธิปไตย เป็นผู้รู้ผู้ตื่น ผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองตนเอง นั่นคือคนไทยตัวจริง ทุกคนต้องเป็นโสดาบันธิปไตยครับ เพราะฉะนั้นต้องดูคลิปวิดีโอของผมเพื่อยกระดับตัวเองเป็นโสดาบันธิปไตยเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพร้อมจะปกครองประเทศด้วยตัวท่านเองแล้ว นะนั่นคืองานของผม ดังนั้น ขอเชิญทุกท่าน ตั้งอกตั้งใจ เรียนรู้ มาตรฐานใหม่ที่เรียกว่าสี่พิหลัก ที่จะประกาศต่อเวทีโลก ด้วยสี่พิหลักนี้เอง แล้วท่านจะได้ประโยชน์อย่างมากมายมหาศาล นะครับ ได้อย่างไร เชิญดูคลิปต่อไป นะครับผมอธิบายเรื่องการเงิน ระหว่างการเงิน หนึ่งหมื่น ที่ท่านรอกันอยู่เนี่ยของพรรคเพื่อไทย กับของผมเนี่ย ท่านจะได้ สามหมื่นหก สามหมื่นหก แล้วได้โดยไม่ต้องไปมีจำกัดพื้นที่สี่กิโล ไม่ต้องจำกัดพื้นที่ในอำเภอหนึ่ง ไม่ต้องจำกัดด้วยหกเดือน นะ ท่านได้ สามหมื่นหก หนึ่งหมื่นนั้นจะอยู่ที่ ตัว ตำบลนั่นเอง เหลืออีก สองหมื่นหก นั้น เป็นสิทธิ์ของท่าน นะ เป็นสิทธิ์ของท่านที่จะ ใช้ หรือไม่ใช้เป็นสิทธิ์นะฮะ แล้วได้เป็นเงินสด เป็นเงิน ดิจิตอลนี่แหละ อ่าเป็นเงินดิจิตอลเหมือนกัน อ่าเป็นเงินจะมาในรูปของ เป๋าตังหรือพร้อมเพย์ก็ได้นะมันเป็นเงิน อยู่แล้วเงินเต็มๆเลยนะเป็นแบบนี้ เอาละจะได้อย่างไรขอเชิญ ดูคลิป ลำดับต่อไปครับขอเชิญครับ